ปฏิทินเก่าให้เรานะวงเล็บกปภนายจักรพงษ์คำจันทร์รองผู้ว่าการปฏิบัติการสองรักษาการแทนผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาคกปภบอกว่าการประปาส่วนภูมิภาคชวนบริจาคปฏิทินตั้งโต๊ะเก่าที่ยังอยู่ในสภาพดีส่งต่อให้มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นำไปจัดทำหนังสืออักษรเบลสำหรับใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนนักเรียนโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพบริจาคได้ที่สำนักงานประปาส่วนภูมิภาคทุกสาขาทั่วประเทศทั้ง สองร้อยสามสิบสี่ สาขาไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นรองศาสตราจารย์พิเศษดอกเตอร์วิรศักดิ์ หาดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามนายกสมาคมอบตแห่งประเทศไทยพร้อมคณะผู้บริหารยื่นหนังสือเพื่อขอให้ประสานแก้กฎหมายตามพรบป่าไม้ที่เป็นปัญหาอุปสรรคในการพัฒนาท้องถิ่นและขอยกเลิกคำสั่งคสชแปดทับหกสิบ การสอบคัดเลือกผู้บริหารท้องถิ่นซึ่งนะครับพอบรรจุรับตำแหน่งได้ปีสองปีก็ขอย้ายกลับภูมิลำเนาครับ
ซึ่งปกติแล้วนี่ตอนนี้กรมนะคือส่วนกลางเอามาสอบหมดสมควรที่จะให้แต่ละจังหวัดนะครับเป็นผู้คัดเลือกผู้บริหารเองทั้งทั้งหมดทั่วประเทศ
เมื่อมารวมศูนย์ที่ท้องถิ่นก็จะเกิดการวิ่งเต้นโยกย้ายง่ายขึ้นหรือเปล่าครับ
คือมันวิ่งเต้นไม่ได้เพราะอะไรเพราะเพราะข้อสอบต่างๆมันมาจากส่วนกลางนายกไม่สามารถจะไปออกข้อสอบได้สัมภาษณ์ก็มหาลัยต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างมาตรฐานของกรมหมดเลยครับ
แล้วมีองค์กรท้องถิ่นใดบ้างเห็นด้วยกับความคิดนี้ครับ
เล็กที่สุดคืออบต
อบต เทศบาล
เทศบาลอบจ
อบจ
เห็นด้วย แต่วันนี้อบตขอ action
ช่วงถามแรงตอบแรงเรื่องการสอบผู้บริหารท้องถิ่นระดับสูงเป็นปัญหาคาอกของนายกอบตนายกเทศมนตรีนายกอบจมานานเพราะการพัฒนาไม่ต่อเนื่องเป็นเรื่องใหม่และเรื่องใหญ่ฟังนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยผู้กำกับดูแลกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นตอบครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางในการที่จะให้แต่ละจังหวัดนะครับเปิดสอบเนี่ยก็จะเป็นแนวทางที่ดีนะแต่ทั้งนี้นั้นก็ต้องอยู่ที่มติของกกลางแต่ละกอนะฮะจะต้องพิจารณานะครับแต่โดยส่วนตัวเนี่ยเห็นด้วยนะเห็นด้วยในแนวทางที่ที่ที่ท่านประธานได้พูดถึงเนี่ยนะ
คอยดูต่อไปการสอบเลื่อนขั้นจะมากินตำแหน่งสูงขึ้นแล้วขอย้ายกลับภูมิลำเนากำลังเสนอให้ท้องถิ่นเป็นผู้พิจารณานะครับเจ้านายปูนปูน